มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นประธานทำจิตอาสา เก็บผักตบชวา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้โพสต์ ภาพกิจกรรมจิตอาสามทบ สองสอง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสาม เวลา สิบสี่นาฬิกา พันเอกจักรพงษ์ จันทร์สุทธิประภา รองผบมทบ สองสอง พร้อมกำลังพลจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมกับส่วนราชการและก็ประชาชนในพื้นที่ ณ อ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง โดยมีพลตำรวจหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีเป็นประธานค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ